ก็เดี๋ยวออกข่าวไม่เอาถ้าเขาทักมาค่อยว่ากัน
จะเต็งเหรอ
โหก็สวย
อ่าพี่เลือกเลยพี่พรพี่พี่ผมรู้พี่พูดไม่ได้พี่ก็เลือกแทนแล้วกัน
พี่พูดได้หมดน้อง
อ้าวมีคนมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับพี่พรตอบเลยพี่
เอ้ยพี่เจ็บคอป่ะน้อง
อ่าแนะนำตัว ไอ ซี โอ ซี ครับ
อ่าสวัสดีค่ะชื่อ Darling Lemonade ค่ะ โอ ซี สิบแปด ไอ ซี เก้าสิบแปดค่ะ
ไอ ซี เก้าสิบแปดเหรอครับ
สิบแปด สิบแปด
ก็ก็สิบแปด
ก็ก็สิบแปดค่ะ
มีลักษณะนิสัยตัวละครหรือจุดเด่นอะไรไหมครับที่แบบเห็นแล้วแบบเป็นเป็นคุณดาริงอะ
เอออยู่ไม่นิ่งค่ะหรือว่าทำไปเรื่อยอะค่ะแบบอยู่เฉยๆไม่เป็น
คืออยู่นิ่งไม่ได้เลยถูกไหม
ไม่ได้เลยค่ะว่างๆ
แล้วถ้าผมเห็นคนยืนนิ่งในเมือง
แบบเออเตะออกประเทศเลยค่ะ
มีพวกแบบความสามารถพิเศษอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เอออะไรดีก็เล่นเปียโนได้ครับแต่ก็
อุ้ยโชว์ได้ไหมครับโชว์ได้ไหม
<laughs> ชมไม่ได้ค่ะมันอยู่ข้างล่าง
เหมือนเหมือนมีแล้วก็มีแล้วก็อะไรหรือเปล่าครับเมื่อกี้
ครับก็ชอบเล่นดนตรีทุก
ถ้าเล่นเปียโนได้ก็ต้องร้องเพลงได้
ชอบเล่นดนตรีทุกอย่างเลยเหรอ
ร้องเพลงโชว์เป็นร้องเป็นร้องเพลงโชว์ได้ไหม
เออมันตื่นเต้นนะคะ
เฮ้ยต้องลองได้แล้วล่ะแต่แต่แต่เสียงใหม่เขาดูจีจีไปนิดนึงนะ
อะไรนะคะ
ไม่มันมีเสียงช็อตนะครับ
เออมันมีเสียงช็อตนิดนึงครับ
ขอโอกาสสั่งไม้ใหม่ก่อนได้ไหมอ่ะยังไม่ส่งเลยอ่ะ
อ๋อโอเคครับอันนี้เราถามเรื่องกฎไปครับยัง
ยังพี่ยัง
ยัง
เอาเออทำไมถึงอยากเข้ามาเล่น What Multiverse ครับ
เออคือตอนแรกหนูเล่น roleplay อยู่ประเทศหนึ่งใช่ไหมคะก็คือแบบเล่นมานานมากแล้วแบบอยากลองเปลี่ยนสังคมดู
หูฟังตลอดเวลาเลยกู
แล้วก็แบบว่าเห็นอันนี้มันเปิดแบบเหมือนได้เริ่มต้นใหม่พร้อมกันหรือเปล่าแบบใช่ใช่
ก็คืออยากเริ่มต้นใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วอยากหมายแล้วถ้าหมายถึงแบบอยากเข้าไปทำอะไรครับแบบอยากสิ่งที่เราอยากทำข้างในแบบเป็นจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของเราอะ
อยากไปหาเพื่อนนะคะแบบว่าหาสังคมใหม่ๆดูแล้วก็แบบอยากดูแบบ roleplay ที่มันจริงจังขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็เดี๋ยวถามเรื่องกฎเลยเอาเลยพี่พี่ชาลี
อ้าวพี่เหรอ เอ่อเหมือนเดิมเลยเอาขอกฎสามข้อที่แบบว่าทำแล้วโดนแบนทันทีเลยครับ
โดนแบนเหรอคะ
ครับ
เออด่าบุพการีเหยียดเพศหรือเปล่าแล้วก็ stream snipe แล้วก็เออขายของในเกมอะค่ะขาย item เป็น โอ ซี อะไรอย่างเงี้ย
อืมมีใครต่ออะไรไหมตูนพี่โอเคแล้วนะหรือจะให้เขาร้องเพลงก่อน
<laughs>
โจเอาเฮ้ยโจโจไม่อยู่เหรอ
เอ อเขาครับพี่ว่าไงอะไรนะพี่
เดี๋ยวจะให้เขาร้องเพลงก่อนพี่ถามแล้ว
แล้ว เขาตอบผ่านไหมอะพี่
ได้ได้ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยทำไมผมนอนแต่สามทุ่มมันดูง่วง
กด กดพื้นฐานนั่นแหละ
แล้วแล้วแต่พี่อะแล้วแล้วแต่พี่เลยเนี่ย
ผม
ขอสักเพลงครับขอสักเพลง
หกโมง
ถ้าเล่นดนตรีได้ต้องร้องเพลงได้แหละ
ผมไปนอนถึงสองทุ่มผมกินข้าว
เออ มันร้องไม่พออ่ะ
แล้วผมก็นอนสามทุ่ม
ได้เอานิด
อันนี้นึงนิดนึงนิดนึงอะ
ทำไมตอนนี้ผมง่วงวะเฮีย
เอาเอาเพลงอะไรอะ
ไม่เกิดจากอะไรวะผมนอนเยอะเกินไปเหรอ
นึกไม่ทัน
เอาที่ร้องบ่อยๆเพลงสุดท้ายที่ฟังก็ได้ครับมันต้องมีติดอยู่ในหัวบ้างแหละ
ไม่มีเลยค่ะเพิ่งนั่งอ่านกฎอยู่เมื่อกี้
อ่างั้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็
เนี่ยสิบชั่วโมง
ตามนั้นแหละพี่เอาเอาเลยพี่ต่อเลย
ซันจัดการให้หน่อยซัน
ว่าถึงเวลาที่ผมต้องเต้นแล้วว่ะเฮีย
ซันไม่อยู่เหรอพี่ไม่รู้อะไรละเอียดอีนั่นน่ะจง
ก็
ไม่รู้รายละเอียดเรื่องนี้
เดี๋ยวเขาเขาจะมูฟลงไปห้องข้างล่างใช่ไหมครับเป็นห้องที่ผ่านแล้วก็คือเดี๋ยวพอเราได้ยศอ่ะมันจะมีห้องบนสุดก็คือเป็นเหมือนห้องกรอกแบบฟอร์มก็กรอกให้เสร็จแล้วก็ทำอะไรให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยออกนะครับ
ได้ค่ะ
ครับเชิญครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเลยดูไอ้ไอ้ก้อนมันตั้งชื่อดิน้องบางก้อนโสดค่ะ
เราต้องส่งเขาไปห้องไหนอะโจ
เอ๊ะหนูต้องไปไหน
ร้ายมากไอ้ก้อน
อย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวส่งเลย
ได้ค่ะ
มีแต่คนเขินๆในโจงนั่นเลยเหรอเอ๊ะเอาผู้ชายผู้หญิงเดียห้องเรา
พี่หญิงผู้หญิงพี่ดูจากการตั้งชื่อของพี่ผมละพี่พรเลือกเลยพี่พี่พรพี่พร
อืมพอไม่อยู่เหรอ
มันอยู่มันตอแหล
ผู้ชายเลยครับ ขอผู้ชายได้ไหมขอผู้ชายสักคนหนึ่ง รู้สึกว่าถ้าผู้หญิงไปมากกว่านี้จะไม่ไหวแล้ว
จะโดนแฟนด่าแล้ว
ผู้ชาย
ทักครัช
โอ้จะไม่โดนแค่ด่าเลยน้อง
พี่ไม่ได้ทำอะไรพีท
สอบ
จริงนะก็จริงนะ
สอบก็คือสอบพี่
เออใช่
เหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่ตลอดเวลา
จะไปพูดถึงไอจงไอจีให้เขาได้ยินดิ
เออพี่ก็อยู่เงียบๆดีให้พอมันพูดคนเดียว
มีคนจ้องมองผมอยู่ข้างตอนนี้
พี่พี่ก็รอ save ข้อมูลอย่างเดียวพออะ
ถูกถูก
พอแจกมาพี่ก็ search
มา
มีใครหาอยู่บ้างปะ
ผมหลับตาเลือกเลยแล้วกัน
สาบาน
สาบานหลับตาเลือกเลย
อ่ะหลับตามาเดี๋ยวให้จงสอบให้ปีเตอร์สอบจบเลย
ผมหลับตา
เราลองฟังพอเอาเอาจงกับปีเตอร์สอบพอเลย ปีเตอร์พี่รู้ว่าเองอยู่เว้ยเองเปิดไมค์ซะ
ผมเลือกได้ละผมหลับตาเสร็จละ
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
สวัสดีครับอยู่ไหมครับ ฮัลโหลไข่มุก สวัสดีครับ
ลาบ
รอจนหลับเลยเหรออันนี้
ฮัลโหลอยู่ไหมครับฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหมเอ่ย
หลับจริงด้วยมันนะ
หลับจริงแหละ
ฮัลโหลครับอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหล
หรือเขาพูดไม่ได้ พิมพ์หาใครสักคนก็ได้นะครับ
อ่าปรับเป็นพุทธทองนะครับ
เอ๊ะมีความสามารถพิเศษด้วยเหรอวะเพิ่งเห็น
ใช่ใช่ใช่ห้องข้างล่างอะไปนั่งดูมา
ขอไปฟังแป๊บนึงได้ไหม
ได้ได้ไป
อันอันนี้ใครดึงมาจากห้องไหนอะพี่
ไอ้กูมดึงมาจากห้องไหนกูม
จำไม่ได้ป่ะพี่
สักห้องนึงอะ เอากลับก่อนก็ได้
กลับไป general ก็ได้ปะ
เฮ้ยมันกลับไปห้องรอไม่ได้เหรอวะ ห้อง
โอ้ยไม่คนเยอะจังอะพี่
ไหนกล้องหมุนน่ะ
เองอย่าคิดมากไม่มีไม่มีใครในห้องทั้งนั้นนะ
ได้พี่ ผมหลับตาแล้ว ผมมองไม่เห็นใครแล้ว
เออ
เกือบกล้องเราหมุนน่ะ
แว่นก็ดำเองจะมองเห็นใครวะ
เห็นนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย แพ็คคู่ด้วยว่ะ อ่ะไหนความสามารถอะไรครับ
ผมผมมาร้องเพลงครับพี่
อ่ะไหนจัดมาหนึ่งเพลง
โอ้ยทำไมคนเยอะจังอะพี่
อย่าไปมองสิอย่าไปมองอย่าไปมอง ให้หลับตาก็ไม่เห็นแล้ว
ไม่มีไม่มี
ได้เลยครับพี่ ได้เลยได้เลย เอาเอาเลยนะพี่เอาเลยนะ อ้าว ให้ผมเริ่มเลยเหรอพี่
เอาเลยเอาเลย
โอเคได้ครับพี่ได้ครับว้ายผมเขินว่ะยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร
เย็น
นานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่คิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็มีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจคิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอตอนอากาศมันหนาวกลัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่าง
จะได้ไหม
ดูลูกคอผมดิขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหนมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น
ไอ้เหี้ยคนนี้หล่อเนี่ย
ดาวอยู่ดวงหนึ่งจะใจมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร
ส่งแม่งได้เนี่ย
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอเป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกลทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันแค่จะไปไหนแค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้ามองไปที่ดาวของเราครับ
ชาลีชาลีคิดว่าไง
โคตรเพราะเลย
เออ
คือเป็นผู้ชายที่ร้องเสียงผู้หญิงได้เนี่ย
เสียงผมยังไม่แตกครับพี่
คือตอนแรกอ่ะผมเห็นเขาเปิดกล้องผมคิดว่ามาเข้ามาสายกวนตีน
เออใช่
เออ
ตอนแรกผมก็จะมารั่วแหละพี่แต่ผมขืน
เฮ้ยพอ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 
เพราะเลยอ่ะ
อ่าไหนอีกคนนึงอีกคนนึง
ยังไม่เคย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เงียบเงียบเงียบดิไอ้ดิ
ไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เงียบเงียบเลยอันนี้
อะไรอ่ะ
ผมมาเต้นครับพี่
มาเต้น
อ่ามาเต้น
ไหนไหนคนไหนเนี่ยคนไหน
หน้าหล่อ
คน อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
หน้า
คิดคิดคิดเพลงมายังครับ มีท่าไหม
ผมผมมีครับมี
มีตัวอย่างให้ดูนะอยากดูไหม
เขามีสายมาบ้านงานอยู่แล้ว
เออผมผมผมอยากดูก่อนนะครับพี่ ผมเต้นไม่เป็นเลยครับ ผมอยากดูก่อนครับพี่
ไอ้บิ๊กบิซซี่เปิดกล้องดิ
กูอีกแล้ว
ไอ้โจ
มิก
ไอ้โจบอกกูอีกแล้ว
โจ
อย่าอย่าอย่านิ่ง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 ดูได้เร็วๆมิกบิซี่
ไอ้โจอย่างเงี้ยดิ
กล้องพังกล้องพังตอนนี้กล้องพังพี่
ก็พัง
อันนี้สาระพี่นี่สาระพังจริงส่งเคมอยู่
โทรศัพท์มีเปล่า
โทรศัพท์แบตหมดพี่อันนี้สาระเหมือนกันสาระเหมือนกันพี่
คนเราทุกทางเลยดีกว่าคนเราทุกทางเลยดีกว่า
แต่แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นพี่ชาลีเห็นเขาว่าได้
ไม่ได้บ้า
ครับแม่เอ้ยพี่เดี๋ยวมาแป๊บพี่
ในคนที่ร้องคนไหนนะคนคนข้างบนเหรอ
คนนี้ครับ
ใช่ใช่คนที่ร้องคนบน
พอมากพอมาก
อ่ะเอาเลยเต้นเลยวัยรุ่นไม่มีตัวอย่างหรอก
พี่
จัดไปวัยรุ่น
แต่จริงๆผมอยากดูพี่จอนเต้นนะพี่
แต่ตลกแม่แม่งจะเอากูซะแล้ว
พี่เพลงมันไม่ดังอ่ะเออพี่
เอายังไม่ทันร้องเลยสัตว์ด่าเพลงเขาไม่ดังละ
อุ้ยไม่ใช่อย่างนั้นพี่
ไม่เข้าไหมพี่
เพลงเขาเพิ่งปล่อยหรือเปล่า
แม่
น้องมันจะบอกว่าเพลงไม่น่าดังหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาเปิดแฟนคนหนึ่งเวอร์ชันโจขึ้นมาทำไง
เฮ้ยเฮ้ย
พื้นที่มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
เอวหน่อยน้องเอวหน่อยเอวหน่อยขอเอวหน่อยขอเอวหน่อยขอดึงดาวหน่อยนะขอดึงดาวหน่อยดิน้อง
พี่ผมเขินว่ะพี่
นี่ขนาดมึงเขินนะเนี่ย
มันเขินจะเต้นต่อ
ขอไก่นาหน่อยขอท่าไก่นาหน่อยเร็ว
คืออะไรพี่ไก่น้ำไม่รู้อ่ะ
มีมีมีท่าเด็ดประจำตัวปะขอขอท่า
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่รู้ไม่มีพี่
ไม่มีเฉยเลยเมื่อกี้มึงกำลังเคิร์ฟเลยอ่ะช็อตเคิร์ฟอ่ะเมื่อกี้ช็อตเคิร์ฟอ่ะ
อย่าเลยเนาะเดี๋ยวเกิดกันมาเปล่า
เมื่อกี้ช็อตเคิร์ฟเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งพี่ผม
ฝากนิดนึงครับอย่าขาย whitelist นะครับผมรักษาสิทธิ์ตัวเองให้ดี
ได้
ครับผมครับผม
เจนครับ
โอเคค่ะ
ผ่านประชาชนเราเปลี่ยนชื่อพี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ปีเตอร์อ่าได้ whitelist แล้วอย่าลืมกรอกข้อมูลด้วยนะครับแบบฟอร์มอยู่ด้านบน
มาไม่ทัน
โอเคค่ะ
ครับผม
เจนครับ
เออปีเตอร์ถามดีว่ะปีเตอร์ถามดีนะเขา
หมูจะไปน้องโชว์โชว์น้องที่เองเตรียมไว้อะ
พี่ผมก็ไม่ได้อยากร้องมากอะดิมันร้องได้พี่พี่มันร้องได้ใช่ไหมโอเคพี่
เอาเลยเอาเลย
โอเคพี่
เฮ้ยแล้วลุกทำไมอ่ะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของเอ้ยมันร้องไงอ่ะพี่ไม่รู้จริง
เอ้า
เอ้ย
เอามึงคนไทย
ไม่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 เข้ามาแบบถูกกฎหมายปะเนี่ย
คนไทยปะเนี่ย
ไม่ได้เรียนนานพี่เข้าใจผมหน่อยดิโทษครับ พี่ผมโทษ โทษครับพี่โทษครับ ได้แค่นี้ครับพี่ขอกินน้ำก่อนพี่ไม่ไหวจริง
มี <laughs> ใครมีอะไรอีกไหมอันนี้ต้องสอบเป็นไงความสามารถพิเศษอ่ะมีอะไรบ้าง
อะไรพี่ แค่นี้ก็ผ่านแล้ว
<laughs>
หนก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 
แต่พวกผมอายุมันต่ำกว่าเกณฑ์มากเลยนะพี่ไม่ไม่มีกฎ roleplay เหรอ
อยากทำกฎก็ได้ก็ไม่มีปัญหา
ไม่ไม่หลอกก็ได้แล้วพี่ไม่เอาไม่เอาแล้วก็ได้
เดี๋ยวแถมให้แค่นั้น
เอาเอาเอาอีกเพลงได้ไหมขออีกเพลงได้ไหมคนคนข้างบนอ่ะขออีกเพลงได้ไหม
อ้าว เพลงอะไรดีล่ะพี่
มีมีแบบดนตรีด้วยไหมเราเราใช้พวก soundpad อะไรเป็นปะ
ผมไม่ไม่ได้โหลดทิ้งไว้อะเดี๋ยวพี่
อ๋อ อ่าร้องสดก็ได้ร้องสดก็ได้
แป๊บนึงนะผมหาเพลงก่อนแล้วกันนะผมจะร้องเพลงอะไร
เราร้องเพลงนี้ได้หรือเปล่ากำลังดีอ่ะ สิว่าเสียงเสียงเรามันเหมาะกับเพลงนี้อ่ะ
เพลงอะไรวะนั่นแป๊บนึงนะ
เอาแล้ว
โอเคนะครับเอาเพลงที่ถนัดก็ได้ครับ
อ่า
ลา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 
นี่นะครับพี่
ซิกว่าเสียงไอ้นี่ปะสไตล์คล้ายๆนั่นอะใครนะ ที่นามสกุลโอเวอร์ชื่ออะไรนะ
พี่เจี๊ยบ
เออใช่
ไม่ใช่สไตล์คล้ายๆเจี๊ยบ
อืมใช่
เพลงไอ้นี่นะพี่เมื่อไหร่จะได้พบเธออ่ะ พี่เคยฟังไหมพี่
จัดไปครับ
เอาเลยเอาเลย
ก้อนมา
ไม่เอาดีกว่าพี่แป๊บนึง
ขออย่างหนึ่งได้ปะเอาฟิลเตอร์ออกได้ปะ
เออขอขอแบบว่าสดๆเลย
ผมเขินดีพี่ผมปัดเป๋เบี้ยวอ่ะ
เออเองก็เซ็ตผมตรงนี้เลย
ไม่ได้วะพี่ผมไม่ได้สาพี่
เออ
ไม่เป็นไร
มาร้องเพลงน้องไม่ได้มาถ่ายแบบ
<laughs> ได้ครับพี่เดี๋ยวผมถอดฟิลเตอร์ให้ นี่ครับหน้าผม
มันกวนนะพี่อันนี้
โทษโทษทีพี่โทษทีโทษทีแหลมไปหน่อย อ่า
ไอ้เชี่ยบีโบ๊ทปะวะ
เออแนว
ใช่เหรอ
เลย
ไอ้เชี่ยหน้าเหมือนบีโบ๊ทเลยสัตว์
เอาเลยนะพี่ลองเลยนะพี่ ไม่เคยคิดว่าจะเปิดใจ ที่จะรักใครได้อีกแล้ว กลัวต้องเสียใจกลัวต้องร้องไห้ ถ้าเทความรู้สึกให้ใคร แต่โลกพัดจะผ่านมา
ปื้มโนดาว เฮ้ยปื้มโนดาว
ได้พบคนที่ตามหา ฉันช่างโชคดีที่ได้เจอเธอ อยากให้เธอได้รู้ว่าฉัน ตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป รักที่เธอให้มาฉันขอสัญญา ว่าจะรักษามันเอาไว้ ตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป บังเอิญพบเธอแต่การรักเธอ ฉันนั้นจะขอทำมัน ให้ดีที่สุดเลย ได้เท่านี้พี่
สุดยอดครับ
พอ พอพอ
ก็บอกแล้วทรงแปลกแดกตลอดอยู่แล้ว FiveM
จะมีแค่อย่างเดียวที่อยากแนะนำคือ อยากแนะนำให้ลองไปใช้ soundpad ดู พร้อมกับร้อง
ครับพี่
เออก็ยินดีเข้าเมืองยินดีต้อนรับเข้าเมืองครับ
ขอบคุณครับ
จัดไปต่อจัดไปต่อ